เอามาดูจังหวะสี่ล้อต่อแถวเข้าคอกหมูดีกว่าครับ โอ้คันนี้ เลี่ยงเมืองครับเลี่ยงเมืองเนาะ ไม่กล้าข้ามเนินเนาะ โอ้สี่ล้อนี่ก็ เอาเรื่องเหมือนกันครับ ติดยาวเหมือนกันครับ ช่วงนี้เนาะ โอ้ยแต่ละคันนี่จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับสี่ล้อเล็กเนาะ แบบนี้ก็เรียกสี่ล้อเล็กครับ กำลังต่อแถวเข้าคอกหมูเนาะ <laughs> ยังไม่ถึงคอกหมูครับ มาดูอีแตนกันบ้างครับ แตนที่นี่ก็โอ้ก็แรงใช้ได้โอ้ใส่อ้อยสวยครับ ใส่อ้อยสวยเนาะ มาเป็นกล่องเลยครับ เอา อีกคันครับโอ้คันนี้ท้ายยาวครับคันนี้เนาะ แม่ยาวครับคันนี้ แตนเนาะสี่ล้อเล็กครับ ใช้เครื่องคูโบต้าเนาะ ส่วนนี้นี่เป็นเครื่องยนต์แล้วครับ สี่ล้อเล็กครับ โอ้ดูหน้าตัดครับหน้าตัด โอ้ยแตนนี่ก็ จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับ โอ้แต่ละคันไม่ธรรมดาครับ โอ้ตาถือครับตาถือ <laughs> ตาถือก็มาครับ โอ้ตาถือนี่เข้าเหลี่ยมมั่วเด้อตาเอ้ยโอ้ดูครับเดียงดังไหม เฮ้ย เอา <laughs> ยังพอไปได้ครับ ดูคันนี้ครับจะข้ามไหม โอ้ไม่ข้ามครับไม่ข้าม ข้ามไม่ข้ามโอ้ข้ามครับข้าม ฮึบ ฮึบอือ <laughs> ไปต่อไหมเฮ้ยอือ อยู่ไหมอือ <laughs> เนินนี้นี่น่าสนุกครับเนินนี้ อุ้ยดูกันนี้ก็ แผงม้าครับทรงนี้นี่เขาเรียกว่าแผงม้าเนาะ ดูทรงผมเขาครับแม่ แอมข้างเลยมัดตรงแล้วเอายอดออกท้ายออกหน้าเนาะแผงม้ากับทรงแผงม้าเนาะอีแตนครับ โอ้ใส่อ้อยได้แน่นเหมือนกันครับใส่อ้อยได้สวยเนาะ อ้อยงอก็ต้องทำแบบนี้ครับถ้างั้นนี่ใส่ไม่ได้ไม่ได้น้ำหนักเนาะโอ้เหลืออีกเยอะครับ สี่ล้อเล็ก ดูช่วง หัวค่ำนี่ช่วงค่ำนี่ เยอะกว่านี้ครับ อันนี้ยัง เด็กๆอยู่ครับ ช้าเหลือเกินครับช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับโรงงานเนาะ นอนรอเป็นวันครับเหยียบเป็นร้อยคอยเป็นวันครับ